สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เคลื่อนไหวแล้ว องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ กราบขอโทษวีรชน หก ตุลา ประกาศจุดยืน กดดันมหาลัย อมธ.กราบขอโทษวีรชน หก ตุลา ยันไร้เจตนาห้ามจัด แค่กังวล ประกาศจุดยืน กดดันมหาลัย องค์การนิสิตจุฬา แสดงจุดยืนหนุนสภา นักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในการจัดกิจกรรมรำลึก สี่สิบห้า ปี หก ตุลา องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ออกแถลงการณ์ เรื่องขอโทษและแสดงความรับผิดชอบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น กรณีการจัดงานรำลึก หก ตุลา ความดังนี้ สืบเนื่องจากการแถลงการณ์ขององค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เรื่องการมีมติไม่เข้าร่วมกดดันมหาวิทยาลัยในการจัดงานรำลึก หก ตุลา ของสภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ องค์การนักศึกษาต้องขออภัยในสิ่งที่เกิดขึ้น เราทราบดีถึงสิ่งที่เราวีรชน หก ตุลาได้ทำ ทั้งเพื่อประเทศชาติ และเพื่อเป็นสัญลักษณ์สำคัญในการต่อสู้กับเหล่าทรราช การสดุดีนั้นจึงควรจะเป็นที่ระลึกถึงและเป็นหมุดหมายที่ยังตราตรึงให้เราเห็นถึงความเสียสละของรุ่นพี่ธรรมศาสตร์ เราเองมิได้มีเจตนาที่จะห้ามจัดงานดังกล่าว เพียงแต่มีความกังวลเรื่องสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้น และสิ่งที่อาจกลายเป็นข้ออ้างในการทำการบางอย่างของรัฐบาลเผด็จการ ทั้งนี้เมื่อได้รับข้อมูลล่าสุดจากสถาบันนักศึกษาและเสียงของมหาชน องค์การนักศึกษาจึงขอประกาศจุดยืนว่าจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเรียกร้องและกดดันมหาวิทยาลัยให้เปิดพื้นที่สนามฟุตบอลธรรมศาสตร์และลานประติมากรรมวีรชน หก ตุลาให้สามารถจัดงานรำลึกและสดุดีเหล่าวีรชน โดยองค์การนักศึกษาจะช่วยอำนวยความสะดวกในวันเตรียมงานและวันจัดงานอย่างสุดความสามารถเพื่อสะท้อนถึงเจตนารมณ์ขององค์การนักศึกษา สุดท้ายนี้องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เห็นถึงความสำคัญของเหตุการณ์ของ หก ตุลา ชีวิต เลือดเนื้อ และการรักษาไว้ซึ่งอุดมการณ์ความเป็นประชาธิปไตย องค์การนักศึกษาต้องขอโทษอย่างถึงที่สุด และขอน้อมรับผิดในการสร้างความเข้าใจผิดต่อประชาคมธรรมศาสตร์ และต้องกราบขอโทษต่อวีรชนและญาติเหล่าวีรชน หก ตุลา รวมไปถึงอุดมการณ์ หก ตุลา ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาณที่นี้ด้วย ขอรำลึกถึงของความกล้าหาญของวีรชน หก ตุลาทุกท่านในการต่อสู้มาซึ่งความเป็นประชาธิปไตย ด้วยความเคารพเป็นอย่างยิ่ง องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ยี่สิบแปด กันยายน สอ องพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะที่คณะกรรมการกลาง องค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ออกแถลงการณ์แสดงจุดยืนสนับสนุนสภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในการจัดกิจกรรมรำลึก สี่สิบห้า ปี หก ตุลา ในบริเวณพื้นที่มหาวิทยาลัย ความดังนี้ แถลงการณ์คณะกรรมการกลางบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ขอแสดงจุดยืนสนับสนุนสภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในการจัดงานรำลึก สี่สิบห้า ปี หก ตุลา ภายในบริเวณพื้นที่มหาวิทยาลัย กิจกรรมรำลึกเหตุการณ์ หก ตุลา มักถูกจัดขึ้นทุกปีที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์หากแต่ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นวาระครบรอบ สี่สิบห้า ปี หก ตุลา ยังไม่มีการอนุมัติให้จัดกิจกรรมในพื้นที่มหาวิทยาลัย จากทางผู้บริหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แต่อย่างใด ในขณะที่มติที่ประชุม ศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ศบค ครั้งที่ สิบห้าทับสองห้าหกสี่ เห็นชอบการปรับคลายมาตรการป้องกันและควบคุมโควิด สิบเก้า โดยปรับลดเวลาเคอร์ฟิว และให้เปิดร้านเสริมสวย นวด สปา สถานเสริมความงาม โรงภาพยนตร์ เล่นดนตรีในร้านอาหาร ได้ตามปกติ เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมนี้การสังหารหมู่ที่ธรรมศาสตร์ในวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นอาชญากรรมและความรุนแรงโดยรัฐของไทย ผู้เสียหายไม่เพียงแค่ไม่เคยได้รับการชดเชยเยียวยาจากรัฐ แต่ยังไม่เคยได้รับคำขอโทษ ซ้ำร้ายยังพยายามลบทำลายหน้าประวัติศาสตร์ ผ่านการใส่ร้ายป้ายสี มีเพียงการรำลึกและตีแผ่ความจริงจากประชาชนด้วยกันเท่านั้น ที่เป็นเครื่องยืนยันความอยุติธรรมครั้งนี้ และไม่ปล่อยให้ประวัติศาสตร์ที่รัฐพยายามลบทำลายเลือนหายไปตามกาลเวลา และคณะกรรมการกลางบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อบจ.จึงขอแสดงจุดยืนสนับสนุนสภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในการจัดกิจกรรมรำลึก สี่สิบห้า ปี หก ตุลา ในบริเวณพื้นที่มหาวิทยาลัย อันสมควรเป็นพื้นที่ปลอดภัยในการแสดงความคิดเห็นและการแสดงออกผู้บริหารและตัวแทนนิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยทุกแห่ง ไม่ใช่เพียงแค่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เท่านั้น จึงสมควรเห็นความสำคัญของเหตุการณ์ความไม่เป็นธรรม ทั้งในอดีตหรือแม้แต่ในตอนนี้ ทั้งนักศึกษาในความดูแลของท่าน และเพื่อนนักศึกษาของเรายังคงถูกคุกคามโดยรัฐ จากการแสดงออกทางการเมือง แม้จะอยู่ในระหว่างการสอบกลางภาคก็ตามขอให้มติที่ประชุมของผู้บริหารมหาวิทยาลัย รวมถึงองค์กร ซึ่งเป็นตัวแทนนิสิตนักศึกษาทุกแห่ง ตัดสินใจยืนเคียงข้างผู้สูญเสียที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมในฐานะประชาชน และเพื่อไม่ให้เป็นส่วนหนึ่งที่รับรองความชอบธรรมในการใช้ความรุนแรงโดยรัฐไทย ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ด้วยความเคารพต่อทุกชีวิตที่ถูกพราก ในเช้าวันที่ หก ตุลาคม ส องพันห้าร้อยสิบเก้า และจิตวิญญาณของการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย คณะกรรมการกลางบริหาร สโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ